เอาเรามาดูเรื่องนี้ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลนะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรนะ ก็พูดถึงกรณีที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานข้อหาร่วมกันฟอกเงินเครือข่ายเว็บพนัน บี เอ็น เค Master ผบตรบอกว่าเรื่องมันเป็นไปตามขั้นตอนเพราะว่าเรื่องนี้พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นคนรับผิดชอบทางพฤตินัยเนี่ยผบตรได้แต่รับทราบส่วนตัวหนังสือยังมาไม่ถึงผบตรน่าจะถึงวันนี้เรื่องของคดีเนี่ยเป็นของนครบาลคือพลตำรวจโททิติจะดูแลไปก่อนตอนนี้ยังไม่มีการสั่งการอะไร นักข่าวถามผบตรว่าหากหมายเรียกบิ๊กโจ๊กไปถึงแล้วจะมีการตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนตามคำร้องของนครบาลไหมผบตรบอกว่าให้รอสำนักงานกฎหมายและคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะใช้ดุลพินิจพิจารณาเสนอขึ้นมาแล้วจะสั่งการลงไปแต่ขอกลับไปดูหนังสือก่อนณเวลานี้คือเมื่อตอนเช้าเนี่ยยังไม่เห็นส่วนที่มีการข่าวว่าจะตั้งเจเลสอบวินัยบิ๊กโจ๊กนั้นผบตรปฏิเสธว่าไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องวินัยยังไม่ถึงเลยหนังสือยังมาไม่ถึงจะไปสั่งการอะไรได้พูดกันไปเองทั้งสิ้นถามว่าตามขั้นตอนแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กเป็นถึงพลตำรวจเอกต้องคดีหัวหน้าพนักงานสอบสวนมันจะเป็นใครล่ะผบตรบอกว่าก็เป็นไปตามวิอาญาไม่จำเป็นต้องตั้งพลตำรวจเอกเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนหรอกขอรอความเห็นก่อนตอนบ่ายจะรู้อีกทีว่าจะสั่งการอย่างไรต่อไปแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นพลตำรวจเอกเลย ถ้าสั่งพลตำรวจเอกไปพลตำรวจเอกทุกคนมันเป็นแคนดิเดตหมดมันจะยุติธรรมกับบิ๊กโจ๊กหรือไม่ในความเห็นของผบตรบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนบ่ายนี้เอาว่าขอดูเอกสารก่อนเพราะว่าการจะแต่งตั้งใครไปสอบสวนเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องพลตำรวจเอกมันไม่มีผลอะไรเลยนะคะทีนี้กรณีเดิมเนี่ยพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนใช่ไหมล่ะ การจะตั้งอีกชุดหนึ่งมันจะซ้ำไหมผบตรบอกว่าคดีมันแยกออกจากกัน เรื่องนี้ไม่เข้าชุดของคุณธนา เป็นคุณธนาก็ทำคดีต่อเนื่องไปอันนี้เป็นส่วนที่นครบาลทำหนังสือรายงานมา ถามว่าตามขั้นตอนหากบิ๊กโจ๊กต้องคดีขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรผบตรบอกว่าก็เป็นไปตามนั้น คือมารายงานตัวส่วนจะตั้งชุดสืบข้อเท็จจริงอย่างไรให้เจเลสอบตามวินัยและอาญาตามกันไป หมายถึงว่ามีการรายงานตัวก่อนแล้วให้เจเลสอบถามว่าบิ๊กโจ๊กระบุว่าหมายเรียกครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากการสอบสวนไม่ชอบมันจะย้อนแย้งกับการที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไหมผบตรบอกว่ามันอยู่กับพยานหลักฐานพนักงานสอบสวนทำไปตามพยานหลักฐานบิ๊กโจ๊กมีสิทธิปฏิเสธซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถโต้แย้งได้พยานหลักฐานก็จะขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมไปสู่อัยการไปสู่ศาลและปปช แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นสุดท้ายต้องเป็นไปตามหมายเรียกกำลังคุยกันอยู่ขอกลับไปดูรายละเอียดคือมีหมายเรียกย้ำว่าบิ๊กโจ๊กต้องเป็นไปตามหมายเรียกไหมไปต้องไปหมายเรียกนะนะน้องนักข่าวนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีนะน้องนักข่าวไม่ควรถามประโยคนี้ มีหมายเรียกต้องไปตามหมายเรียกเรียกหนึ่งไม่ไปเรียกสองต้องไปถ้าเรียกสองไม่ไปหมายจับ
อืม
เออเป็นบิ๊กโจ๊กก็ต้องไป
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องบิ๊กโจ๊กมันมีต่อเนื่องมาอย่างนี้อันนี้เรื่องใหญ่มากนะคะเรื่องบิ๊กโจ๊กห้าหกห้าห้าแล้วมากันให้หกพันแล้วบิ๊กโจ๊กที่ศูนย์ข่าวภูเก็ตเนี่ยนะคะอ้าวเราเราเราใช่ว่าบิ๊กโจ๊กอ่ะบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะลงพื้นที่ที่พะเยาคือไปเชียงใหม่เสร็จแล้วก็ไปพะเยาไปเชียงใหม่ก็ไปดูทักษิณไปพะเยาก็ไปประกบกับธรรมนัส
ครับ
มีคนไปถามเขาที่เขาออกหมายถูกออกหมายเรียกจากสน.ทุ่งสองห้องนำหมายมาติดไว้ที่หน้าบ้านพักเมื่อวานนี้
รูปเก่า
เอาหมายไปติดที่หน้าบ้านเมื่อวานนี้ บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่รู้เรื่องหมายอะไรไม่รู้ทั้งสิ้นฟังจากข่าวไม่รู้รายละเอียดต้องรอกลับไปที่กรุงเทพไปดูหมายเรียกก่อนหมายติดหน้าบ้านบิ๊กโจ๊ก
ครับ
ส่วนที่ผบตรมอบหมายให้พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงให้ดูไว้จำชื่อนี้ไว้ชื่อนี้ตอนนี้ขึ้นเบอร์หนึ่งในการเป็นผบตรปัจจุบันเป็นจเรตำรวจให้คุณไกรบุญสวดทรงเป็นประธานสอบวินัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตอนนี้มีพลตำรวจเอกสอบสุรเชษฐ์สองคนธนาคนหนึ่งไกรบุญคนหนึ่งคือคดีของคุณไกรบุญสอบบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคดีที่นครบาลส่งมาร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงิน
อืม
คุณไกรบุญตอบว่ายังไม่รู้เหมือนกันแต่ในเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะถูกสอบแต่ในเรื่องคดีให้ทนายความดูแลทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมบิ๊กโจ๊กประกาศกับสื่อมวลชนว่ามั่นใจไม่ได้ทำอะไรผิดทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมให้เป็นไปตามกฎหมาย และบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่กังวลทำงานตามปกติดูแลรักษาความปลอดภัยนายกและครม.ทั้งคณะให้เรียบร้อยมาต่างจังหวัดก็มีปัญหามากมายชาวบ้านร้องเรียนมากมายชาวบ้านถูกฉ้อโกงมากมายต้องใช้กำลังมากมายและสมองมากมายแก้ปัญหาให้ชาวบ้านส่วนเรื่องคดีความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมและมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิดพูดสองครั้งขณะที่นายกไฟเขียวให้ตรวจสอบคดีบิ๊กโจ๊กนั้นเป็นอย่างไรผิดคือผิดถูกคือถูกไม่หนักใจอะไรกรณีที่ไปถึงปปชล่ะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรเรื่องการตกแต่งบัญชีอะไรไหมบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีวันนี้มีให้ตรวจสอบการตรวจสอบต้องชอบธรรมต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายอำนาจของการสอบสวนอะไรก็ตามวันนี้พร้อมให้ตรวจสอบแล้วเดี๋ยวสักพักความจริงก็จะปรากฏ บัญชีของผมผมรายงานปปชตลอดส่วนเรื่องตกแต่งบัญชีหรือไม่ทนายจะเป็นผู้ชี้แจงวันนี้ขอทำงานก่อนถามว่าได้โทรศัพท์ไปหาต่อศักดิ์ผบตรบ้างไหมเป็นการส่วนตัวบ้างไหมหลังจากถูกหมายเรียกไปแปะหน้าบ้านบิ๊กโจ๊กบ่ายเบี่ยงตอบว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้จากนั้นชาวบ้านรุมเข้ามาขอถ่ายรูปบิ๊กโจ๊กจำนวนมากชาวบ้านแห่แหนให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กจำนวนมากบิ๊กโจ๊กเลยประกาศกลางหมู่ชาวบ้านว่าเป็นกำลังใจขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง บิ๊กเอ่อชาวบ้านบอกกันนะขอเป็นกำลังใจ ให้กับคนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองบิ๊กโจ๊กยิ้มและบอกขอบคุณครับ
อืม
อืม
เจอ
อืม
คดีฟอกเงินคือตำรวจลักษณะคืออย่างนี้ เหมือนกับผบตรอ่ะพอบิ๊กโจ๊กไปประกบทักษิณไปประกบธรรมนัสไปประกบเศรษฐาปุ๊บผบตรก็เอาหมายเรียกไปแปะแยบที
อืม
อ่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาออกมาเอาสู้คดีแถลงข่าวทนายมา
อืม
เงียบ
อืม
ตั้งธนาและชุดหนึ่งตั้งไกรบุญอีกชุดหนึ่งเอาเข้าจริงๆถ้าเป็นตาสีตาสาเป็นอย่างเราๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ยืดเยื้อขนาดนี้หรอก
ครับ
พูดเลย
อืมครับ
อืมไม่ยืดเยื้อขนาดนี้หรอก
เหนียวเหนียว
อืมฉันว่างานนี้คือแยบกันไปแยบกันมาแยบกันมาแยบกันไปอ่ะ
โจ๊กเหนียว
คือกูมีเรื่องอยู่ในมือมึงกูมีเรื่องของมึงอยู่ในมือจะบีบกันก็ตายจะใครก็รอดเพราะฉะนั้น บิ๊กโจ๊กก็บอกกูก็มีเรื่องของมึงอยู่ในมือกูเหมือนกัน
อ่าใช่
เอ่อต่างคนต่างมีกรรมเอาไว้ถ้ามึงแตะกูอีกอีกก้าวเดียวเท่านั้นกูจะเปิดให้สองคนนี้รับรู้เลยว่ามึงมีอะไรไว้และเรื่องของมึงเนี่ยมันจะกระทบเป็นทอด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 ไป
ครับ อืม อืม
อืม
แล้วมึงรู้มั้ยกระทบทอดต่อไปเนี่ยมันเจ็บมันหนักขนาดไหน
โอ้
แล้วไม่เปิดเผยซะเลยล่ะ
ฉันพูดไม่ได้ฉันโดนจับ
ถ้ามี <laughs> ไม่ใช่หมายถึงบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กคุณมีอะไรอยู่ในมือ
จำได้ที่ปองบอกว่าเคยโดนเรียกกันเรื่องนี้
<laughs> มีอะไรอยู่ในมือก็ออกมาเลยมาแถลงเลย
ไก่เห็นตีนง
อ่าให้มันรู้ของแท้ของแท้คือใครอ่า
ู งูเห็นนมไก่ไก่กับ
ใช่ไหม
นะ
งูตีกัน
ครับ